สวัสดีค่ะทุกคนเข้ามาแล้วนะคะทุกคนครูจิ๊บฝากทุกคนช่วยเช็คภาพเช็คเสียงให้นิดนึงนะคะว่าภาพชัดเสียงชัดไหมคะทุกคน ได้ยินภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย นะคะถ้าภาพชัดเสียงชัดเดี๋ยวเริ่มสอนเลยค่ะทุกคนนะคะวันนี้ก็ไม่อยากให้ทุกคนนะคะเยินเยอะนะทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะวันนี้ครูจิ๊บมาแบ่งปันแนวเรื่องของอะไรจอเอียงไปนิดนึงครูจิ๊บ ไม่เป็นไรเนาะสวัสดีค่ะคุณฟูจิโกะนะคะเข้ามาแล้วนะคะฝากเช็คภาพเช็คเสียงนิดนึงนะว่าภาพชัดเสียงชัดไหมคะได้ยินชัดเจนไหมคะ ภาพชัดไหมนะคะเสียงไมค์ชัดเจนไหมคะนะคะวันนี้นะคะครูจิ๊บจะมาแบ่งปันเรื่องอะไรคะทุกคนวันนี้ทุกคนน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนอยากเรียนรู้มากๆเลยใช่ไหมใช่วันนี้จะมาแบ่งปันในเรื่อง2เทคนิคลับถูกลอตเตอรี่แบบง่ายๆทุกงวดค่ะนะคะ ทุกคนในคอร์สไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะคะเรื่องนี้เอามาสอนนะคะหน้าเพจคือเบาๆนะคะไม่ได้ว่าหนักหนาสาหัสกับในคอร์สเลยนะ วันนี้นะคะก็จะเอาประสบการณ์ตรงนะคะจากการถูกลอตเตอรี่ด้วยตัวเองนะมาสอนกับพวกเราทุกคนเลยนะคะแบ่งปันอะไม่เรียกว่าเป็นการสอนดีกว่าเรียกว่าเป็นการแบ่งปันกับพวกเราเพราะครูก็อยากให้ทุกคนนะคะถูกลอตเตอรี่เหมือนกันขออภัยนะคะทุกคน เปิดจอ มาค่ะกลับมาค่ะภาพชัดเสียงชัดนะครูก็อยากที่จะให้ทุกคนนะคะถูกลอตเตอรี่เหมือนกันค่ะนะคะดังนั้นแล้ววันนี้ก็จะให้2เทคนิคนะคะดีไม่ดีคะจะให้2เทคนิคลับให้พวกเราลองไปทำดูค่ะถ้าใครที่ยังไม่มีงบประมาณในการลงเรียนคอร์สนะก็เอา2เทคนิคนี้ไปใช้ดูก่อนได้เลยค่ะส่วนใครที่ไม่อยากช้าแล้วงวดนี้ฉันจะไม่พลาดก็ไปลงทะเบียนเรียนได้เลยค่ะเพราะว่าเลขเด็ดครูมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นะคะครูจะไม่บอกแน่นอนค่ะจะไม่บอกนอกคอร์สแน่นอนว่าเลขเด็ดครูอะไรนะคะทุกคนนะงวดที่แล้วเป็นไงคะครูให้377ออก477 บอกไม่ได้เลยค่ะถ้าบอกแล้วมีเพี้ยนนะคะถ้าบอกแล้วตัวเลขจะเพี้ยนนะพลาดไปตัวหนึ่งใช่ไม่ใช่ แต่ว่าทำไมครูถูก488ค่ะนะคะตัวเลขที่ ครูไม่ได้บอกใครนะคะเป็นเลขส่วนตัวคือ448ออกครูซื้อ448แล้วก็ออก448จริงๆนะ3ตัวนะคะได้มา 4,000 บาทนะคะแล้วก็บอกนักเรียนในคอร์สค่ะ377ค่ะออก477ค่ะเลขท้ายงวดที่แล้วเนาะงวดวันที่17มกราคม377บอกในคอร์ส377ค่ะแต่ออก477ค่ะซึ่งตัวเลขมันเพี้ยนค่ะนะคะทุกคนก็คืองวดเนี้ยก็ได้ตัวเลขมาอีกแล้วนะคะชัวร์แน่ๆว่าต้องเป็นเลขนี้นะคะก็มีเทคนิคนะคะบอกนักเรียนในคอร์สอีกว่า บอกกันยังไงนะบอกวันไหนนะคะก็ถ้าเกิดใครนะคะมีโอกาสก็ลงทะเบียนเรียนเถอะคอร์สนี้บอกเลยว่าถูกแน่ๆค่ะงวดนี้ที่จะถึงวันที่1กุมภาพันธ์เนี่ยคุณได้ค่าคอร์สไปแน่ๆเลยนะคะไม่ว่าจะ 2,000 บ้างแหละ 4,000 บ้างแหละแล้วแต่นะแล้วแต่ว่าใครจะซื้อเท่าไหร่นะคะก็ แล้วแต่คุณอะว่าแต่คุณจะซื้อลอตเตอรี่กี่ใบนะคะก็มาวันนี้มาค่ะนอกคอร์สก็อยากจะให้ทุกคนสนุกสนานค่ะ feel อารมณ์ของการถูกลอตเตอรี่มันจะต้องสนุกสนานใช่ไหมใช่จะต้องลันลาจะต้องชิลๆใช่ไหมใช่ค่ะดังนั้นแล้วนะคะเอาให้เป็นประโยชน์ค่ะ แบ่งปันให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนหน้าเพจเลยนะคะวันนี้ก็แชร์เทคนิคเบาๆค่ะ อันดับที่1อันดับที่1นะคะเทคนิคแรกนะคะคุณอยากถูกลอตเตอรี่ใช่ไหม หลายๆคนต้องข้อที่1ก่อนค่ะคุณต้องปลดล็อกตัวคุณก่อนค่ะข้อที่1คุณอยากถูกลอตเตอรี่ใช่ไหมตรงนี้คุณต้องตอบก่อนใครยอมรับกับตัวเองนะพิมพ์ได้เลยจะได้ปลดล็อกจิตใต้สำนึกตัวเองไปเลยนะใครอยากถูกลอตเตอรี่บ้างในที่นี้ใครอยากถูกบ้างคะแน่นอนหลายคนอยากถูกลอตเตอรี่ครูบอกได้เลยว่าทุกๆคนอยากถูกลอตเตอรี่แต่มันมีจิตใต้สำนึกของคุณเป็นตัวต้าน เสียงชัดไมค์ชัดได้ยินเสียงไมค์ชัดเจนใช่ไหมคะ จิตใต้สำนึกของคุณเป็นตัวต้าน ต้านยังไงคะครูจิ๊บ คุณอยากถูกลอตเตอรี่จริงๆแต่อีกตัวหนึ่งก็ยังต้านคุณอยู่ยังไม่ยอมรับว่าฉันอยากถูกลอตเตอรี่ เข้าใจใช่ไหมคะ ใจหนึ่งใช่ฉันอยากถูกลอตเตอรี่แต่อีกใจหนึ่ง ฉันไม่อยากยอมรับอะฉันไม่กล้ายอมรับฉันอายฉันไม่อยากยอมรับว่าฉันอยากถูกลอตเตอรี่ ตัวคุณเองต่างหากที่เป็นคนบล็อกตัวคุณเอง ดังนั้นแล้วนะวิธีการที่จะปลดล็อกเจ้าจิตใต้สำนึกอะอย่างละเอียดเลยครูสอนไว้ในคอร์สแบบลึกมากแต่วันนี้จะมาช่วยพวกเราแบบ ให้พวกเราได้ผ่อนคลายผ่อนปลนไปก่อนอันดับหนึ่งคือคุณต้องยอมรับกับตัวเองก่อนว่าใช่ฉันอยากถูกลอตเตอรี่คุณต้องยอมรับกับตัวเองก่อนเพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นการบล็อกตัวเองอะ ใช่ฉันอยากถูกลอตเตอรี่ใช่ฉันอยากถูกรางวัลคุณต้องยอมรับกับตัวเองก่อนไม่ใช่ฉันอยากถูกนะ อีกใจหนึ่งก็ไม่กล้ายอมรับไม่กล้ายอมรับว่าฉันอยากถูกรางวัลอ่ะ เข้าใจใช่ไหมคะไม่ค่ะมีค่ะมันติดกันอยู่ตรงนี้แหละมันติดกันตรงนี้แหละค่ะทุกคนที่ไม่กล้ายอมรับกับตัวเอง ถูกรางวัลอ่ะมันเป็นเรื่องน่ายินดีใช่ไม่ใช่คะ การถูกรางวัลมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆการถูกรางวัลเป็นเรื่องที่ น่ายินดีเป็นเรื่องที่คนถูกรางวัลดีใจใช่ไม่ใช่คะดังนั้นแล้วกฎแรงดึงดูด ฟังดีๆนะดังนั้นแล้วกฎแรงดึงดูดการที่คุณจะใช้กฎแรงดึงดูดดึงดูดรางวัลไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ คุณ แน่นอนค่ะคุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ใช่ไม่ใช่คะอันนี้ทุกคนรู้แล้วครูพูดหลายรอบแล้วคุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้แต่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเป็น คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเป็นคุณเป็นแบบไหนได้แบบนั้น ดังนั้นแล้วคุณจะต้องมีสภาวะอารมณ์เช่นเดียวกับคนที่ถูกลอตเตอรี่แล้ว คุณจะต้องมีสภาวะอารมณ์เหมือนคนที่ถูกลอตเตอรี่แล้ว นี่ค่ะคือจุดที่หลายๆคนติด ทำไม่ได้เป็นไม่ได้อ่ะอันเนี้ยถ้าจะลงลึกจริงๆอ่ะต้องไปเรียนในคอร์สแล้วล่ะค่ะทุกคนนะคะแต่ถ้าให้สอนอย่างเนี้ยคุณคือครูยกตัวอย่างขนาดนี้แล้วทุกคนน่าจะเข้าใจคุณต้องสวมการเป็นค่ะคุณเห็นคนหลายๆคนที่ถูกลอตเตอรี่เยอะมากๆเลยใช่ไหมคะสวมการเป็นค่ะเป็นคนคนนั้นไปเลยเป็นเขาไปเลยค่ะร่วมแสดงความยินดีประหนึ่งว่าคุณได้รับรางวัลเรียบร้อยแล้วคุณได้รับเงินรางวัลเรียบร้อยแล้ว ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยเงินจำนวนนี้ ยิ่งคุณแสดงออกซึ่งความชื่นชมยิ่งคุณแสดงออกซึ่งความยินดีปิติจากใจจริงๆที่ไม่ค้านนะ <laughs> ต้องฟังดีๆนะคะทุกคนจากความรู้สึกจริงๆอ่ะที่ร่วมรู้สึกยินดีจริงๆนะไม่ได้รู้สึกว่า ก็ยินดีแหละแต่จริงๆก็แอบอิจฉานิดๆแอบแบบเฮ้ยฉันน่าจะเป็นคนถูกรางวัลมากกว่าเฮ้ยทำไมงวดนี้ไม่เป็นฉัน ต้องไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คือเราจะไม่สามารถ คือต่อให้คุณจะโกหกใครก็แล้วแต่นะคะไม่มีใครรู้ใช่ไหมคะแต่คุณน่ะโกหกจักรวาลไม่ได้สิ่งที่มันส่งออก <laughs> สิ่งที่มันส่งออกจากตัวคุณน่ะคลื่นที่คุณสั่นสะเทือนออกไปคือคลื่นแห่งความคิดความคิดก็คือพลังงานเนาะความคิดอารมณ์คือพลังงานสิ่งใดแล้วแต่ที่มันสั่นสะเทือนออกจากตัวคุณนั่นคือสิ่งที่คุณจะดึงดูดกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่จำเป็นต้องเสแสร้งค่ะ มันไม่จำเป็นต้องเสแสร้ง นะคะเวลาที่คุณเห็นใครถูกลอตเตอรี่เห็นใครถูกรางวัลที่1เห็นใครถูกรางวัลนู้นรางวัลนี้ร่วมแสดงยินดียินดีจากใจจริงๆโดยที่ปราศจากการอิจฉาริษยา นี่จะทำให้คุณดึงดูดรางวัลกลับเข้ามาหาตัวคุณ แบบเร็วที่สุดค่ะแบบเร็วที่สุดนะคะคือคุณต้องปลดล็อกกับตัวเองก่อนว่ายอมรับกับตัวเองจริงๆว่าฉันต้องการเหมือนกันนะ ฉันอยากได้รางวัลเหมือนกันนะฉันอยากได้แบบนี้คุณต้องปลดล็อกว่ายอมรับกับตัวเองว่าฉันอยากได้แล้วไงต่อแต่คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้แต่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเป็นดังนั้นสวมการเป็นไปเลยประหนึ่งว่าคุณเป็นคนคนนั้นเรียบร้อยแล้วคุณเป็นคนที่ถูกลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้วคุณเป็นคนที่ได้รับเงินรางวัลนั้นเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วคนที่ถูกรางวัลโฟอารมณ์เขาเป็นแบบไหน จับดีๆนะคะโฟอารมณ์เขาเป็นแบบไหนเขาส่งสั่นสะเทือนคลื่นแบบไหนออกไปคุณต้องเป็นคนแบบนั้นค่ะนี่คือเคล็ดลับข้อแรกเลยที่คุณต้องผ่านด่านไปคือต้องยอมรับกับตัวเองว่าใช่ฉันนี่แหละเป็นคนที่อยากที่จะถูกลอตเตอรี่แบบง่ายๆแบบทุกงวดด้วยไม่ว่ารางวัลไหนฉันคว้าหมดฉันเอาหมดนี่ค่ะคุณต้องยอมรับกับตัวเองก่อนนะคะด่านประการแรกคุณต้องผ่านให้ได้คือยอมรับกับตัวเองก่อนว่าใช่ฉันเนี่ยแหละอยากถูกลอตเตอรี่ ทำไมอ่ะก็ฉันนี่แหละอยากได้เงินรางวัลจากการถูกลอตเตอรี่ ยอมรับกับตัวเองแบบนี้ค่ะคุณต้องยอมรับโดยปราศจากอคติใดๆทั้งปวงคุณต้องยอมรับกับตัวเองแบบนี้ให้ได้คือต้องปลดล็อกจิตใต้สำนึกข้างในไม่ใช่ใจหนึ่งอยากได้แต่อีกใจหนึ่งก็อิจฉาริษยาคนที่ถูกรางวัลแบบนี้ไม่ได้นะคะแบบนี้ไม่ได้เราต้องปลดล็อกกันเอาให้เคลียร์ก่อนว่า คุณถูกอยากได้รางวัลจริงๆหรือเปล่าไม่ใช่ใจหนึ่งอยากได้แต่อีกใจหนึ่งก็อิจฉาริษยา กับคนที่ถูกรางวัลแบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะทุกคนน่าจะรู้แล้วในเรื่องของกฎแรงดูดน่าจะเข้าใจชัดเจนคุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้เพราะถ้าคุณยิ่งอยากได้คุณยิ่งขาดคุณยิ่งผลักสิ่งนั้นออกไปไกลตัวคุณแต่คุณจะดึงดูดสิ่งที่มันเหมือนกับคุณกลับเข้ามานะคะดังนั้นแล้วสั่นสะเทือนคลื่นอารมณ์แห่งความสุขความสนุกความปิติความล้านลาความชิลอารมณ์แห่งความยินดีปรีดากับการถูกรางวัล คนที่ถูกรางวัลเขามีสภาวะอารมณ์เป็นแบบไหนนี่แหละค่ะเสพอารมณ์แบบนั้น เสพไปเรื่อยๆเสพไปเรื่อยๆนะคะนี่คือกฎข้อที่1นะคะเคล็ดลับเทคนิคลับข้อที่1ที่ครูให้เราทุกคนไปนะคะคือข้อนี้ค่ะยอมรับกับตัวเองก่อนนะคะว่าใช่ฉันนี่แหละอยากถูกรางวัลอยากถูกลอตเตอรี่แบบง่ายๆและก็ทุกงวดใช่ฉันนี่แหละ คุณต้องยอมรับกับตัวเองเพราะถ้าวันนี้คุณไม่ยอมรับกับตัวเองนะว่าฉันอยากเป็นคนถูกลอตเตอรี่ ไม่กล้าเปิดเผยแม้กระทั่งตัวเองคุณยังไม่ยอมรับกับตัวเองอ่ะ <laughs> มันก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วล่ะเพราะว่าจิตใต้สำนึกมันต้องปลดล็อกตัวนี้ก่อนอะทุกคนเข้าใจใช่ไหมมันต้องปลดล็อกเจ้าจิตใต้สำนึกของตัวคุณก่อนว่าใช่ฉันยอมรับว่าใช่ฉันอยากถูกลอตเตอรี่ทุกงวดใช่ฉันอยากถูกรางวัลฉันอยากได้เงินรางวัลนี่ค่ะนี่ค่ะคุณต้องยอมรับตรงนี้ก่อน แต่หลายๆคนก็ยังไม่กล้าที่จะยอมรับกับตัวเองมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็ค่อยๆฝึกกันไปค่อยๆฝึกค่ะทุกคนอ่ะมาข้อที่2อ่ะวันนี้ครูไปเร็วเลยแล้วครูก็จะลงเร็วเหมือนกันนะคะมาข้อที่2ค่ะทุกคนข้อที่2เทคนิคลับในการถูกลอตเตอรี่แบบง่ายๆทุกงวดเลยคือการสวดมนต์ค่ะ สวดคาถามหาจักรพรรดิค่ะ ไม่ว่าครูจะไลฟ์ไหนก็แล้วแต่ครูก็จะบอกทุกคนว่าครูสวดจักรพรรดิใช่ไหมสวดแล้วแม่นสวดแล้วแม่นค่ะนะคะสวดแล้วแม่นสวดแล้วได้ตัวเลขนะคะก็จะได้ทุกรอบค่ะไม่มีงวดไหนที่ไม่มีมาบอกตัวเลขไม่มีงวดไหนที่ไม่ได้ตัวเลขนะคะแล้วก็จะเป็นตัวเลขที่ถูกรางวัล นะคะงวดนี้ครูก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งจะบอกได้ก็คือวันพระนะคะซึ่งวันนี้วันโกนก็คือบอกไม่ได้นะก็จะบอกลูกศิษย์ในคอร์สได้เฉพาะวันพระซึ่งกำหนดบอกลูกศิษย์แล้วว่าจะบอกวันไหนนะคะก็ถ้าใครพลาดการลงทะเบียนแล้วเลยวันพระไปแล้วเนี่ยโหอดพลาดงวดวันที่1แน่ๆเลยนะคะอดพลาดงวดวันที่1กุมภาพันธ์นี้แน่ๆเลยนะคะอ่ะ กลับมาที่บทสวดจักรพรรดิค่ะทำไมสวดต้องสวดจักรพรรดิคะเนื่องจากว่าสวดให้จิตเราเบาสวดให้เรามีความรู้สึกสบายใจเพราะว่าการสวดอยู่กับบทสวดตลอดเวลาจะทำให้สภาวะจิตเราเบาสบายไม่มีสภาวะที่เป็นทุกข์ไม่มีสภาวะที่เครียดไม่มีสภาวะที่กังวลขณะ ขออภัยค่ะทุกคนเน็ตสะดุด นะคะขณะที่เราสวดเนี่ยจิตเราเบาจิตเราสบายนะคะมันก็จะไม่วิตกกังวลมันก็จะไม่เครียดมันก็จะไม่ลุ้นว่าเฮ้ยถูกไม่ถูกวะเฮ้ยงวดนี้ใช่ไม่ใช่วะมันจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะซึ่งสวดเถอะค่ะมันดียิ่งคุณสวดคุณยิ่งแม่นยิ่งคุณสวดอารมณ์คุณยิ่งดีสุขภาพยิ่งดีในเรื่องของการสวดนะครูบอกทุกคนไปหมดแล้วนะคะ ในเรื่องของประโยชน์การสวดจักรพรรดิครูบอกทุกคนไปหมดแล้วนะคะแต่ในวันเนี้ยที่จะบอกเทคนิคลับในการสวดจักรพรรดิคือ1แหละญาณรู้คุณแม่นขึ้นคุณจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นขึ้นคุณจะมีตัวเลขความรู้สึกคุณจะบอกออกมาเลยว่าเป็นตัวเลขนี้นะ ออกเลขนี้นะงวดนี้ออกเลขนี้นะนี่ออกมาแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่แบบว่าเฮ้ยครูญาณรู้ยังไม่แม่นเลยอ่ะเฮ้ยครูแบบว่ายังไม่มีเซนส์ทางนี้เลยอ่ะ ก็เนี่ยค่ะไปลงทะเบียนเรียนนะคะคุณจะไม่พลาดเลยเดี๋ยวจะหาว่าเป็นการโฆษณาคอร์สเยอะมากเลยอ่ะก็คือพูดตามตรงนะมันก็คือเรื่องจริงนะไปเจอกันในคอร์สค่ะครูจะสอนปลดล็อกทีละ ปลดล็อกคุณนะที่คุณบล็อกตัวเองอ่ะที่คุณบล็อกตัวเองโดยที่คุณไม่รู้ตัวแถมยังมีความเชื่อแบบผิดๆอีกนะคะทั้งเรื่องของการบล็อกแล้วก็ในเรื่องของการโปรแกรมจิตใหม่เพราะถ้าคุณไม่เอาของเก่าออกคุณต่อให้คุณใส่ของใหม่ไปมันก็ไม่มีประโยชน์ค่ะนะคะครูสอนละเอียดมากในคอร์สนะคะวันนี้ก็ให้ราคาโปรโมชั่นพิเศษแน่ๆค่ะ สำหรับคนที่ลงทะเบียนในคอร์สนี้นะคะก็ ให้ราคาค่ะ 3,999 บาทเรียนค่ะคอร์สนี้จะเป็นการเรียนแบบติดต่อต่อเนื่องกันค่ะครูก็จะมาสอนให้ทุกงวดเมื่อกี้นะเพิ่งจะออกมาจากคอร์สเลยนะคะก็ได้ไปบอกเรื่องราวต่างๆนะคะกับนักเรียนในคอร์สในเรื่องของการยกสภาวะจิตยกสภาวะใจเพราะว่าเราจะต้องมีสภาวะที่เบาสบายอยู่ตลอดเพราะว่าแต่ละงวดมันห่างกันแค่15วันเท่านั้นนะคะเราต้องสำรวจอารมณ์ของเราให้ดีว่าวันนี้อารมณ์เราเป็นแบบไหนนะคะอารมณ์เสียไม่ได้เลยนะคะเราต้องโฟอารมณ์ดีๆนะคะบอกเฮ้ยครูจิ๊บทำไม่ได้ ขอติดสอยห้อยตามขอซื้อตามได้ไหมคะ <laughs> หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยครูจิ๊บขอซื้อตามได้ไหมคะเราก็มีกฎกติกาอยู่ค่ะทุกคนไม่ใช่ว่าคุณจู่ๆคุณจะบอกว่าเฮ้ยครูจิ๊บขอซื้อตามขอครูจิ๊บงวดนี้ครูจิ๊บซื้ออะไรซื้อตามซื้อตาม เราก็มีกฎกติกาอยู่ค่ะการที่คุณจะเข้ามาเรียนในคอร์สนี้ได้คุณต้องสวดจักรพรรดิค่ะนะคะต่อให้คุณ สวดได้ไม่บ่อยแต่ต้องสวดค่ะต้องสวดทุกวันอย่างน้อยวันละ9จบเช้าก็ดีเย็นก็ดีแต่คุณต้องสวดค่ะการที่เข้ามาอยู่ในคอร์ส ฝึกจิตให้ถูกลอตเตอรี่นะคะไม่มีใครที่ไม่สวดค่ะในคอร์สนี้สวดจักรพรรดิทุกคนค่ะนะคะยิ่งสวดคุณยิ่งแม่นยิ่งสวดจิตคุณยิ่งเบายิ่งสวดและบุญกุศลคุณยิ่งมากขึ้นนะคะคุณก็จะทำให้คุณถูกลอตเตอรี่แบบง่ายๆค่ะฝึกจิตแบบง่ายๆถูกลอตเตอรี่แบบง่ายคุณสามารถทำได้นะคะในคอร์สสอนละเอียดมากค่ะซึ่ง นี่แหละเอาง่ายๆคือ2เทคนิคลับนะคะที่ทำให้คุณถูกลอตเตอรี่แบบง่ายๆอ่ะ2เทคนิคลับ1คุณต้องยอมรับกับตัวเองก่อนนะคะปลดล็อกกับตัวเองก่อนนะคะและก็ สวดมนต์ค่ะ สิ่งที่จะทำให้คุณแม่นอ่ะเนี่ยแหละค่ะตัวคุณเองเนี่ยแหละค่ะแม่นนะคะความรู้สึกคุณเนี่ยแหละค่ะเพราะคนที่อยากที่จะช่วยเหลือคุณคนที่รักคุณมากที่สุดก็คือจิตวิญญาณภายในใช่ไม่ใช่คะดังนั้นแล้วคนที่แม่นที่สุดก็คือตัวคุณนั่นแหละค่ะนะคะทีเนี้ยจะทำยังไงให้คุณแม่นขึ้นก็คือสวดจักรพรรดิค่ะสวดไปเรื่อยๆสวดไปเรื่อยบางคน ต้องบอกแบบนี้บางคนมีของเก่ามาบางคนไม่มีของเก่า อย่างเช่นครูอ่ะครูจะบอกเลยว่าครูเป็นคนมีของเก่ามาก่อนครูเป็นคนมีเซนส์มาก่อนครูจะบอกทุกคนนักเรียนในคอร์สทุกคนรู้ครูจะแบบในเรื่องของการสัมผัสพลังงานอ่ะครูจะบอกเลยว่าครูเป็นคนมีของเก่ามาก่อนครูมีเซนส์ครูมีครูบาอาจารย์เอาไว้ง่ายก็คืออย่างนั้นละกัน นั่นแหละค่ะ เนี่ยแหละค่ะ <laughs> ที่อยากจะบอกทุกคนเนี่ยแหละค่ะก็อยากให้ทุกคนนะมีสภาวะจิตที่เบาสบายการสวดมนต์ถ้าคุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องของลอตเตอรี่ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของการถูกรางวัลนะคะเป็นของเล่นๆนะคะคุณก็ สวดค่ะมันทำให้คุณมีสภาวะจิตที่เบาสบายมีสภาวะที่ดีมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก็มีญาณรู้ที่แม่นขึ้นนะคะคุณก็จะเห็นอะไรที่แบบแม่นขึ้นสัมผัสสิ่งต่างๆได้แม่นขึ้นนะคะเพราะเราทุกคนมีญาณอย่างรู้กันอยู่แล้วทุกคนแต่แค่ทุกคนไม่ได้นำมาใช้เท่านั้นเองนะคะก็ฝากไว้ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากที่จะลงทะเบียน เรียนนะคะคอร์สฝึกจิตให้ถูกลอตเตอรี่แบบง่ายๆวันนี้ยังให้โปรโมชั่นพิเศษอยู่ค่ะนะคะให้สิทธิ3ท่านเท่านั้นนะ3ท่านจริงๆค่ะให้ราคานี้ค่ะ 3,999 บาทหลังจากครบ3ท่านไปแล้วนี่นะคะคืออัพราคาขึ้นจริงๆนะคะเพราะว่า มันแพงมากๆค่ะเพราะว่ามันแพงมากๆแล้วเพราะว่าหลายคนได้เทคนิคไปแล้วใช่ไหมคุณได้คุ้มค่าคอร์สมากบอกเลยคุ้มค่าคอร์สมากๆคือที่ออกมาบอกทุกคนเนี่ยเพื่ออยากช่วยเหลือให้ทุกคน ได้ถูกลอตเตอรี่เหมือนกันค่ะ ได้ลืมตาอ้าปากได้เหมือนกันได้แบบว่าสนุกสนานไปด้วยกันได้เป็นจิตวิญญาณกลุ่มจิตวิญญาณที่สวดจักรพรรดิเหมือนกันเราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันค่ะไม่มีใครคิดประสงค์ร้ายต่อคุณเลยนะครูก็ไม่ได้ประสงค์ร้ายอะไรกับคุณนะคะครูหวังดีกับพวกเราทุกคนและอยากให้ทุกคนนะคะทั้งนอกเพจแล้วก็ในคอร์สถูกลอตเตอรี่กันทุกคนค่ะครูไม่ได้ห่วงวิชาวิชาใดที่ครูได้รับมาครูก็ถ่ายทอดหมดไม่ได้มีกั๊กเอาไว้เลยนะคะก็แบ่งปันให้กับทุกคนหมดเลยนะคะก็มีความหวังอย่างยิ่งว่าเดี๋ยวจะมีนักเรียนใหม่หน้าใหม่นี่เข้ามาเรียนคอร์ส ถูกลอตเตอรี่นี่ ที่จะถูกลอตเตอรี่ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์นี้นะคะก็หวังอย่างยิ่งค่ะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามอะไรก็ถามได้เลยนะคะครูก็มาแบ่งปันกับพวกเรานะคะเพราะว่า อยากให้พวกเราเนี่ยได้ รับองค์ความรู้ดีๆนะคะเทคนิคก็มีประมาณนี้ค่ะไม่เยอะเกินไปเพราะถ้าเยอะเกินไปเนี่ย <laughs> อะไรที่มันเยอะอะไรที่มันยากครูบอกเลยว่ามันไม่ใช่นะคะครูบอกนักเรียนในคอร์สมาเลยว่าครูไม่ใช่สายลอตเตอรี่บอกนักเรียนในคอร์สเลยว่าครูไม่ใช่สายลอตเตอรี่แต่พอครูได้มาเรียนในเรื่องของกฎแรงดูดอะครูถึงได้มา ฝึกจิตเพื่อซื้อลอตเตอรี่ฝึกจิตเพื่อดึงดูด ทุกกระบวนท่าทุกอาจารย์ท่านนู้นอาจารย์ท่านนี้สอนนะครูทำมาหมดแล้วค่ะทุกคนนะคะ ทำมาหมดแล้วแล้วผลลัพธ์มันไม่ได้เป็นแบบที่ท่านแต่ละท่านแต่ละท่านได้สอนไว้นะและมันไม่ได้ยากเกินโห มันไม่ได้ยากแบบที่ทุกคนเข้าใจว่าจะต้อง self talk หน้ากระจกแบบนี้ต้องพูดแบบนี้ทุกวันต้องเขียนขอบคุณเขียนแบบโอ๊ยขอบคุณนะรางวัลที่1โอ้โหครูทำมาหมดแล้วค่ะนักเรียนในคอร์สรู้ครูทำมาหมดทุกอย่างแล้วแต่วันนี้ครูแค่ย่นระยะเวลาทั้งหมดที่ครูทดลองทำมาเองกับมือจากการ ที่คนไม่เคยเล่นลอตเตอรี่เลยไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เลยแล้วก็ไม่ชอบการซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะคะไม่ชอบไม่เล่นหวย ไม่ได้เล่นใต้ดินไม่รู้อะไรเลยนะคะ คืออยากทดเอาง่ายๆคือครูอยากทดลองกฎแรงดูดอยากพิสูจน์ไงคือเป็นคนชอบพิสูจน์ก็เลยค่ะนั่นแหละซื้อตั้งแต่ต้นปี65จนถึง ปี67 3ปีรวดแล้วมันไม่ถูกเลยสักรางวัลเดียวมันเป็นไปได้หรอคะที่แบบมันจะไม่ถูกเลยสักรางวัลเดียวเนี่ยครูทำให้เห็นแล้วว่า มันไม่ใช่แบบที่ครูบาอาจารย์ที่เขาสอนมาแบบนั้นแต่พอครูมารู้วิชาว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นแหละค่ะก็เลยเรียบเรียงออกมาเป็นสรุปมาเป็นคอร์สนี้ให้พวกเราทุกคนได้ทำฝึกจิตให้ถูกลอตเตอรี่แบบง่ายๆค่ะจริงๆแล้วมันใช้ได้กับทุกเรื่องจริงๆแล้วมันใช้ได้กับทุกเรื่องนะคะคุณจะดึงดูดอะไรก็ได้นะคะเอาไป adapt ใช้แต่ว่าการฝึกจิตให้ถูกลอตเตอรี่นะเราจะโฟกัสกันที่ตัวเลขเราจะโฟกัสกันที่รางวัลเพราะฉะนั้นแล้วมันครอบคลุมมากๆเลยมันครอบคลุมมากๆเลยที่เพราะว่าครูได้สอนปลดล็อกในแต่ละขั้นที่ทุกคนติดเพราะครูเคยติดมาไม่ใช่ครูไม่เคยติดครูติดมาหมดแล้วค่ะ3ปีที่ครูทำไมครูไม่ถูกลอตเตอรี่สักทีครูปลดล็อกทีละขั้นที่ครูติดที่ครูประสบพบเจอกับตัวเองมาแล้วก็มาสอนกับทุกคนในคอร์สที่ มันไม่ถูกลอตเตอรี่สักทีเพราะตัวเราต่างหากเนี่ยแหละเป็นตัวบล็อกไม่ให้เราถูกลอตเตอรี่ไม่ใช่สิ่งนู้นสิ่งนี้ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่นู่นไม่ใช่นี่ที่มาบล็อกมากั้นเราไม่ให้ถูกลอตเตอรี่แต่แท้ที่จริงแล้วตัวเราต่างหากที่เป็นคนบล็อกตัวเราเองไม่ให้เราเป็นคนถูกลอตเตอรี่ เพราะมีความเชื่อแบบผิดๆเพราะ มีตัวบล็อกอะเอาง่ายๆคือบล็อกจุดไหนบ้างคุณต้องไปเรียนรู้เอาในคอร์สแล้วกันนะคะซึ่งบอกตรงนี้ไม่ได้บอกได้ประมาณนี้ว่า สิ่งแรกที่คุณอยากจะถูกลอตเตอรี่คุณจะต้องยอมรับกับตัวเองก่อนว่าใช่ฉันนี่แหละอยากที่จะถูกรางวัลใช่ฉันนี่แหละอยากที่จะถูกลอตเตอรี่คุณต้องยอมรับกับตัวเองก่อนเพราะถ้าคุณไม่ได้ยอมรับกับตัวเองนะมันก็จะมีแรงต้านจากข้างในเฮ้ยอยากได้ลอตเตอรี่จริงๆหรอถ้าอยากถูกลอตเตอรี่จริงๆทำไมรู้สึกอิจฉาเขาทำไมรู้สึกแบบไม่ดีใจกับเขาล่ะเมื่อเห็นคนอื่นเขาถูกรางวัลทำไมไม่รู้สึกดีใจกับเขาล่ะเนี่ยค่ะคุณต้องปลดล็อกตัวเองก่อนถ้าคุณปลดล็อกตัวเองได้ คือจักรวาลรับรู้ได้ทุกไม่คุณอ่ะไม่สามารถโกหกจักรวาลได้ต่อให้คุณจะโกหกใครก็แล้วแต่แต่คุณจะไม่สามารถโกหกจักรวาลได้จะไม่สามารถโกหกจิตวิญญาณภายในของคุณได้เพราะทุกความคิดทุกความรู้สึกที่มันส่งออกจากตัวคุณนั่นคือพลังงานที่คุณส่งออกดังนั้นแล้วถ้าคุณอยากถูกรางวัลคุณต้องส่งออกแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆและ ตัวช่วยที่ดีที่สุดในการส่งออกพลังงานบวกๆคือการสวดมนต์ค่ะ ต่อให้วันนี้คุณไม่ได้สวดคาถาจักรพรรดิคุณอาจจะสวดบทอื่นอยู่ก็แล้วแต่คุณก็พิสูจน์บทสวดของคุณไปเลยค่ะ แต่วันนี้ที่ครูได้ผลลัพธ์เพราะครูสวดจักรพรรดิค่ะวันนี้ครูยืนยันเลยยืนยัน <laughs> นั่งยันนอนยันเลยนะคะว่าการที่วันนี้ครูสวดบทจักรพรรดิแล้วครูถูกลอตเตอรี่ยิ่งสวดยิ่งถูกยิ่งสวดยิ่งถูกเพราะมันยิ่งสวดแล้วมันยิ่งแม่นผลลัพธ์มันยิ่งเกิดค่ะนะคะวันนี้ถ้าคุณไม่อยากพลาด คอร์สนี้นะคะย้ำเลยค่ะลงทะเบียนเรียนกันเถอะนะคะเรียนเถอะค่ะนะคะฝึกจิตให้ถูกลอตเตอรี่แบบง่ายแต่ถ้าเกิดใครมีแบบว่าเคยถูกมาเรียบร้อยแล้วเคยถูกบ้างถูกมันตลอดเลยนี่ก็จะเป็นบันไดที่ดีมากๆเลยนะคุณจะมีเขาเรียกว่าฐานกว่าคน คุณจะมีฐานกว่าคนที่ยังไม่เคยถูกลอตเตอรี่นะคะมันก็จะมีตัวบล็อกหรือแรงต้านน้อยกว่าคนที่ยังไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลยซึ่งใครที่ยังไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลยโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่ได้มีไหมมีค่ะเพราะครูได้ปลดล็อกไว้ให้หมดแล้วในคอร์สเลยสิ่งที่ทำให้คุณไม่ถูกลอตเตอรี่เพราะสิ่งใดนะคะปลดล็อกไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครสนใจก็ inbox ส่วนตัวได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มาแบ่งปันประมาณนี้ค่ะส่วนใครนะคะที่มีคำถามอะไรสามารถทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะเดี๋ยวจะมาไลฟ์ตอบนะวันนี้ก็มาแบ่งปันเบาๆค่ะ2เทคนิคลับอย่าลืมเอาไปใช้นะอันดับแรกคือยอมรับก่อนยอมรับกับตัวเองก่อนว่าต้องการใช่หรือไม่นะคะอันดับที่2คือสวดค่ะสวดมนต์ค่ะสวดให้จิตเราเบาด้วยค่ะสภาวะที่เบาสภาวะที่เบาสบายเนี่ยจะทำให้เราส่งสะเทือนสั่นสะเทือนแต่คลื่นดีๆออกจากตัวเราเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากพลาดรางวัลที่1รีบลงทะเบียนเลยนะคะไม่ได้โฆษณาค่ะอันนี้ต้องสงวนสิทธิ์ไว้กับคนที่ เขาเรียกว่าคนที่สัมผัสได้ถึงพลังงานคนที่มีเซนส์มันเหมือนกันคนที่ มีความเชื่อนะคะใครส่วนใครที่ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องนี้ไม่ได้สนใจก็ปัดทิ้งไปได้เลยค่ะนะคะไม่ได้ครูไม่ได้ง้อลูกศิษย์นะคะบอกเลยว่าคอร์สเนี้ยมีเจ้าของอยู่แล้วค่ะนะคะไม่งั้นคงไม่เกิดคอร์สนี้ขึ้นมาและคอร์สเนี้ยมีนักเรียนลงทะเบียนกันไปแล้วนะคะบางส่วนแต่ครูมั่นใจว่าจะมีอีกนะคะมั่นใจว่าจะมีอีกนะคะ เดี๋ยวมาค่ะเดี๋ยวเขามานะคะก็วันนี้ก็จะมาประชาสัมพันธ์นะคะให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ย งวดหน้าใช่แน่ๆเลขนี้ เจอกันค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ครูไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย